โอ้ นี่มันอบต.หำนี่นะ ให้ตายสิ อีซูซุเดก้า 6 HH 210 แรงม้า โอ้ พระเจ้า คุณต้องไม่เชื่อสายตาแน่ๆเลยดู เขามีกันชนใหม่นะครับ โอ้ เขาได้กันชนใหม่ เพิ่งจะใส่มาไม่ถึงเดือน โอ้ พระเจ้า โอ้ ปั๊มก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ นึกว่าชอบเร่งเครื่องที่แท้ปั๊มไม่ดีครับ พระเจ้า โอ้ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ให้ตายสิ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ สุดจัดครับนี่ เอามาดูอบต.หำนะครับ รถไม่แรงแต่คนแรงว่าอย่างนั้น โอ้โห ให้ตายสิ โอ้โห ควันนี่เยอะมากเลยครับ โอ้ นึกว่า เอาเนื้อย่างไปกินในรถ โอ้ โอ้ อบต.หำกินนม ให้ตายสิ โอ้อบต.หำกินนมก็เป็น โอ้ กินแลคตาซอย โอ้ มาดูความแรงของอบต.หำนะครับ โอ้ มาแล้ว ว้าวอบต.หำโอ้ จวดเหลือเกิน ไม่กลัวแหนบหักกันเลย